สวัสดีครับก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับกับช่องอีซูซุเซลล์ปอนพระราม2นะครับเดี๋ยววันนี้ปอนมีแขกรับเชิญนะครับที่จะมารีวิวรถคันนี้ให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ครับ ครับ เซลตูนนะครับอีซูซุนครหลวงพระราม2นะครับ
โอเคก็คืออยู่ที่พระราม2ที่เดียวกันเนาะ
พระราม 2ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูเจ้าคันนี้ครับ4ประตูนะครับเกรด SDA ก็คือเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนี่แหละโฉมปัจจุบันละ
ใช่ โฉมใหม่ล่าสุด นะครับ
นะครับคันนี้ครับปกติมีกี่สีครับ
มี3สีนะครับก็จะมีสีขาวสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาแลมโบ
สีขาว เทาก็คือเทาใหม่
เทาใหม่เทาใหม่
ที่ขายดีๆเลยโอเคปกติคันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะ
ใช่ครับ เป็นล้อกระทะ
เดิมๆไม่มีอะไรออปชั่นนะครับแต่คันนี้แต่งจัดเต็มเลย
ใช่ครับ จัดเต็มใช่
โอเคอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาดูเลยดีกว่าว่าแต่งอะไรกันบ้างอ่ะ
อ่ะ นะครับ ได้ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ ชิ้นหน้าก็คือฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าก็คือเปลี่ยน
อ๋อ
turn จากฝากระโปรงเดี่ยวไปเลยใช่ใช่ถูกต้อง
หัก turn แบบ ฝาเก่าไปเลย ก็คือด้านหน้ามีแล้วอันนี้ข้อดีคร่าวๆครับเราเปลี่ยนเพื่ออะไรครับสวยงามแล้วแหละมี
ก็คือสวยงามหนึ่งแล้วก็คือมันทำให้น้ำหนักเบาขึ้นด้วย
อ๋อตัวลดน้ำหนักเบาด้วย
น้ำหนักเบาขึ้นด้วยครับโอเค
ครับ แล้วด้านหน้ามีแต่งอะไรมาเพิ่ม
ด้านหน้าก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่ง S-SPORTY ก็คือรอบคันนะครับจะมีกระจังหน้ามาเป็นงานครอบให้2ชิ้น
ครับ
นะครับสวยๆแบบนี้แล้วก็จะมีด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ตหน้านะครับอีกหนึ่งชิ้น
ด้านล่าง อ๋อแต่อันนี้คืออันนี้ไฟเลี้ยวเนาะอันนี้ไฟตัดหมอกปกติก็คือติดตั้งเพิ่มได้
ไฟเลี้ยว ติดตั้งเพิ่มได้ใช่
แต่ว่าถ้ารุ่นมาจากโรงงานเดิมๆจะไม่มี
ใช่ในเกรด SDA ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้แล้วก็ไฟหน้ายังเป็นแบบว่า
ฮาโลเจน
ใช่เป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ
โอเคก็ยังไม่ใช่ LED
ใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเรามีทำคลิปรีวิวตัวแปลงไฟหน้าด้วยใครอยากได้เดี๋ยวรอติดตามเลยครับ
ใช่ใช่มี ครับ
อ่ะถัดมาดีกว่าด้านข้างบ้างครับ
ถัดมานะครับก็จะเป็นล้อนะครับขอบ18นิ้วก็คือของเดิมเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขอบ 15
อ๋อเดิมทีเดิมๆจะเป็นล้อกระทะ
ใช่
ครับแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนสเปคไหนก็คือส่งมาให้เรา
ได้หมดได้หมดครับตัวนี้ก็คือจะเป็นสเปคของงาน S1RS นะครับขอบ18นิ้วนะครับตัวนี้ก็ใส่ยางมา245นะครับหลัง275 นะครับ
อ๋อก็คือเป็นสเปคกลางแก้มไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไป
ใช่ถูกต้องตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นขอบทองมานะครับตัวนี้ก็คือสามารถเลือกได้หมดเลยอยากจะได้แม็กลายไหน
ขอบทองโอเค ถ้าเดิมๆก็เป็นขอบเงิน พื้นฐานเนาะหรือจะเป็นขอบแดงก็ได้ที่เรามีทำรีวิวกันไว้
ใช่เป็นขอบเงินใช่ครับที่จะเห็นบ่อยๆถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ตัวข้อเบรก
ข้อเบรกดุมน็อตตัวนี้คือสามารถเลือกสีได้หมดนะครับ
น็อตล้อดุม อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปสีแดง
ใช่
โอเค
ครับ
ก็จริงๆตัวนี้โหลดเท่าไหร่ครับ
โหลดอยู่ที่หน้า2นิ้วหลัง3นิ้วครับ
ก็คือกลางๆจะเห็นได้ว่าไม่เตี้ยมากจนเกินไป
กลางกลางกลาง ใช่ก็คือใช้งานได้ทั่วไปปกติครับ
โอเคแล้วก็อันนี้กระจกข้างเนาะมีครอบ
กระจกข้างก็มีงานครอบมาคือเป็นชุดแต่งของ S-SPORTY ก็คือครอบคลุมรอบคัน
รอบคันเลย
นะครับก็จะมีหูกระจก2ข้างแล้วก็จะมีเสาอากาศด้วย
ครอบที่เสาอากาศตรงกลางให้
ครอบ ใช่ใช่แล้วก็สติกเกอร์พาดมาด้านข้าง
มีสติกเกอร์โอเคก็เห็นเลยครับว่า S Sporty
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีสเกิร์ต
ด้านข้างใช่ครับ
ให้เหมือนกัน
ใช่
โอเคโอ้คันนี้แจ๋วมากเลยแล้วก็อ่ะถัดมาเลย
ใช่ แล้วขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับแก๊ปหลังนะครับแก๊ปหลังด้านบนครับก็
แก๊ปหลังด้านบนนะครับก็เหมือนครอบไฟเบรกดวงที่3ไว้แหละเพื่อไม่ให้มันดูโล่งจนเกินไป
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ liner เราก็ใส่ให้เนาะ
นะครับ ครับใช่
โอเค ล้อ step เดียวกันก็คือ
เดียวกัน
ทวนอีกรอบหน้าเป็น245
245นะครับหลังจะเป็น 275 นะครับ
โอเคโหลดหน้า 2หลัง 3โอเคอ่ะถัดมาครับ
ใช่ครับ ถัดมาก็จะเห็นเป็นสเกิร์ตล่างนะครับสเกิร์ตท้าย
สเกิร์ตท้ายด้านล่าง
ใช่ครับ
โอเคโอ้เต็มชิ้นแบบนี้เลย
ก็คือเต็มเพราะว่ารถเดิมเราเนี่ยตัว 1.9 SDA เราจะไม่มีไอตัว
กันชน
กันชนใช่มันจะรู้สึกเหมือนเห็นเป็นช่องว่างๆอยู่
ก็คือถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเราจะโล่งๆ
ใช่ใช่แต่ในปี 2023 เนี่ยครับ MY 2023 เรามี กล้องถอยมาให้แล้ว
มีกล้องถอย
มีกล้องถอยมา
แสดงว่าในรถต้องมีจอ
มีจอ 7 นิ้วมาให้ด้วย
เดี๋ยวเราพาไปดูด้วยภายในมีจอ
ใช่ใช่ครับ
แล้วด้านท้ายมีแต่งอะไรเพิ่มไหมครับก็คือหลักๆชุดสเกิร์ตแหละ
ด้านท้าย ชุดสเกิร์ตก็คือเต็มแล้วผมว่าก็โอเคแล้ว step นี้ก็กำลังสวยแล้วไม่ใช่ใช่ไม่เยอะเกิน
กำลังได้แล้วเนาะ จริงๆอันนี้ก็บอกว่าเป็นรถที่ตัวเริ่มแต่งค่อนข้างหลากหลาย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรกันมาบ้างไปเชิญครับ
ครับ ครับก็มาต่อที่ภายในครับปอน
ครับโอ้จริงๆภายในก็กว้างนะครับอันนี้เป็น4 ประตูเนาะ
ใช่ ใช่เป็น4ประตูครับก็คือค่อนข้างกว้างแล้วก็ใน MY 23เนี่ยเราจะมีพวงมาลัย multifunction มาให้แล้ว
อ๋อที่เมื่อกี้เราพาดูว่าเอ้ยมีจอแล้วก็มีเพิ่มตรงนี้เข้ามา
ใช่ใช่ครับ มีเพิ่มจอ 7 นิ้วมีกล้องหลังแล้วก็พวงมาลัย multifunction ให้
โอเคจอนี่คือเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยภาพก็จะขึ้นด้วย
ภาพก็ขึ้นแสดงใช่
ก็คือด้านหลัง
ด้านหลังใช่ก็จะเห็นท้ายรถด้วยนะครับ
โอเค โอ้อันนี้มีจัดตัวนี้มาด้วยเขาเรียกว่าอะไรครับชุดนี้
ใช่ลูกค้าคือตัวนี้อยากได้แบบเป็นพวก Defi แล้วก็มีจอตัว ZD จอส้ม
ก็คือหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นชุดวัดรอบ
ใช่ครับเขาก็ดู
มี6 ตัวครบชุด
ใช่ถูกต้อง
โอเคแล้วก็มีจอแสดงผลอยู่ด้านข้างตัวจอ ZD
นะครับ แสดงผลใช่ ครับก็วัดพวกแรงดันน้ำมันวัดรอบดูโวลต์แบตเตอรี่พวกนี้ครับก็คือเหมือนแต่งสวยงามแล้วก็ได้ดูไปด้วยนะครับ
โอเค ก็คือได้ดูค่าต่างๆที่ว่าเราเซตไว้นะครับมีรีโมทคอนโทรลด้วยใช่ไหมฝั่งนี้
ใช่ถูกต้องครับ รีโมทคอนโทรลที่ด้านนี้ใช่ครับปรับสีปรับแสงอะไรได้หมดแค่นั้นเอง
แล้วอันนี้ก็คือเป็นเบาะผ้า
เป็นเบาะผ้าครับถ้าเป็นตัวเกรด SDA เนี่ยจะเป็นเบาะผ้า LDA ก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันใช่
ตัว LDA ก็เป็นผ้า แต่ว่าใครอยากไม่ชอบผ้าก็ทำเป็นหนังก็ได้
ทำได้
โอเคอุ้ยอันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหค่อนข้างแบบแต่งได้หลากหลายจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกราคาไม่สูง
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ ค่อนข้าง ใช่ ไม่สูงครับ
ครับเดี๋ยวเราพามาด้านหน้าแจ้งโปรโมชั่นกันดีกว่าว่าใครสนใจต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ได้เลยครับ ครับเดี๋ยวก็ไปต่อที่โปรโมชั่น นะครับ
จริงๆถามว่าโหคันนี้คือราคารถ716,000 บาทแต่ว่า
ใช่
ถ้าสมมติว่าเราแบบโหของแต่งเนี่ยเรางบเราไม่พอแล้วเราอยากใช้เงินออกรถด้วยก็คือดาวรวมกันได้เลย
ใช่ รวมกันได้เลยตัวนี้คือจัดโปรอยู่ที่ 69,000 บาท
69,000คือแต่งให้แบบนี้เลยเดี๋ยวเราสรุป
แต่งให้แบบนี้เลยก็คือจบแบบนี้เลย
ของแต่งก่อนก็คือจะมีฝาคาร์บอน
ฝาคาร์บอนนะครับแล้วก็ชุดแต่งใช่ล้อแม็กขอบ 18 นะครับแล้วก็มีจอภายใน
มีชุดสเกิร์ต ล้อแม็กโอเค ส่วนภายใน
ZD บวกจอส้มด้วย
แล้วก็ชุดวัดบูธหลักๆประมาณ4อย่างนะครับก็คือแต่งให้แบบนี้เลย
วัดบูธ นะครับใช่ ครับครบ
นะครับใครสนใจนะครับอยากออกรถนะครับกังวลเรื่องเอกสารนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับออกรถ
ครับ ใช่ครับ
69,000 ก็แต่งให้ตามนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับยังไงวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับอีซูซุ
ครับ
4 ประตูนะครับเกรด SDA ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรุ่นหน้านะครับจะพาไปดูนะครับว่าแปลงไฟยังไงหรือมีคันไหนที่เราจะมารีวิวให้ดูเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ
อ่า ใช่ ได้เลย ครับ
ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ